เฮ้ย
ทำไมถึงทำแบบนี้ได้
โอ้ยผมเหล็กตายเลย
คุณโคตรทุเรศอ่ะ
ไอ้ทุเรศ
ทำไมเลี้ยงน้องไว้ในนรกอ่ะน้องไม่ได้ตกนรกซะหน่อยน้องอยู่ในโลกปกติคุณพามันมาทำไม
อ๋อผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า
คุณ
ผมอยากพาไปอยู่ด้วย
คุณพาโดโด้มาอยู่ที่นี่ได้ไง
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นนี่โดโด้ก็มีชีวิตเหมือนกันนะ
น้องโดโด้เราไม่อยากเลยนะ น้องโดน้องโด
ถึงแม้โดโด้มันจะ
เฮ้ยตกใจอีก
โอ้ยโอ้ยลื่นขึ้นเยอะเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นแม่ตุยตุย
เมื่อกี้ผมมองหน้ามันอะแล้วมันก็หาเรื่องผมทันทีเลย
อ่า แล้วเราสี่แยก
เราจะไปยังไงอะ
ก็เดินไปเรื่อยๆนี่คุณมาตรงนี้ตรงนี้ผมเห็นดู นี่นี่นี่ตรงหน้าผมเห็นอยู่ข้างหลัง
ผมไม่หันมองข้างบนเลย
นี่นี่มามามา
อยู่ไหน
เห็นไหมข้างบนนั่นอ่ะมันมีอยู่
คุณจะไปบ้านเหรอ
ไม่ใช่ข้างบนไปหาไบโอม
ไม่ไม่ไม่เออคุณอยู่ไหน อยู่ตรงบันไดด้านหรือเปล่า
ใช่
โอเคงั้นก็ดี
มาเร็ว
ไบโอมมันต้องหาไบโอมสีสีสีออกเทาๆอ่ะนั่นแหละมีอยู่นั่นเลย
โอ้ยใช่แล้ว
ซึ่งกระดูกผมจำได้ว่าอยู่แถวนั้นนะ
แถวไหน
แถวนั้นแหละรู้เปล่าว่าผมรู้ไหมว่าผมเป็นใครผมรู้ว่ามันที่ไหน
เป็นคนมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงบ้านเรา
เออว่าผมก็มีทิศนี่หว่าไม่ไม่รู้เลยจริงๆ เออมีทิศดูบอกว่านี่หว่า
ที่คุณดูยังไงอะ
มึงก็ดูตามเข็มมาดิ
แล้วคุณรู้ได้ไงมันอยู่ฝั่งไหน
มันก็ชี้อยู่เนี่ยแล้วคุณทางไหนเรา
คุณดูผมเหรอ
ผมกำลังดูเข็มคิดว่ามันจะชี้ไปหาคุณ
อ๋อคุณตามผมไง
ใช่
ก็คิดว่า
คุณกำลังไปทางไหนเนี่ย
อุ้ยนี่ไงกระดูก
จริงเหรอ
ไม่รู้กระดูก
ไม่ไม่กระดูกเป็นกระดูกเลยกระดูกสีขาวก้อนใหญ่ๆอ่ะ
ที่ว่ามันเป็น
เหมือนซี่โครงอ่ะ
ที่ว่าไอตัวเด็กนั้นอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
กูตกใจดิ
ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในนั้นยังไงหรือเปล่า
เอ๋
โอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กมันเหล็กอ่ะ
กินเค้กในนรกได้ไหม
กินได้ดิคุณคุณ
ทำไมตายวะ
คุณตกพื้นตายเหรอ
ทำไมพื้นเท่านั้นมันตายวะเลือดหัวใจผมตั้งสี่
ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณไปทำอะไรตายแต่ว่าคุณตายได้ไงแล้วคุณเลื่อนเหลือแค่นั้นได้ไงวะ นี่ไม่มีการ save ตัวเองหรือไง
เออ ทำไม หรือว่าน่ะหรืออ๋อไม่แน่
ถึงแม้เมื่อกี้ผมจะตายแต่ผมตายเพราะ Enderman
ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่นรก
โคตรเหล็กอะทุกคนขอไปด้วยนะมันเหล็กจริงๆอะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะใครมันทำอะไรวะ
อะไรเนี่ยผม
ใครมันระเบิด map ผม
เฮ้ยนี่ไงบ้านรับผม
มารับอะไรทางไปเอ่อเพชรลิงแล้วไปแลกของอ่ะจะไม่ได้เหรอพี่
คุณไปไหนอะ คุณนี่ผมอยู่ตรงนี้นี่
เมื่อผมเจอไปอมแดงแล้วว่ะ
เนี่ยไบโอมแดง แล้วพริกหมูมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ ไปอมพริกหมูด้วยแหละ
เนี่ยผมอยู่กับมันอยู่เนี่ย
อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกันอุ้ย แก๊ส
ไอ้
ไอ้ผมโดนไล่ โอ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้ยไอพวกนี้ ผมเหล็กว่ะทุกคนขออนุญาตปรับแล้วมันเหล็กจริงอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไร ทำไมผมเหล็ก
เดี๋ยว
ผมผมเหล็กได้ไง
คุณดูดิมันเป็นป่า ฮะ
อะไร
นั่นมันมีป่านรกขนาดนั้น
ป่าเราก็ต้องใหญ่สิ
เอาเห็ดไหมเอาเห็ดไปแทนอุ้ย
โอ้ย
ตรงนี้ต้องมีดินนั่นแน่คุณ
โอ้ย
คุณดูดิ นี่นรกของแท้แล้ว
ผมเปิดเปิดสุดเลย
อันนี้ไม่ใช่ไบโอมแล้วคุณ ผมเจอนู้ด้วยปราสาท
โอ้ยเหล็กเหล็ก ปราสาทเหรอ
ใช่
ยังเหล็กไม่หน่อยฮะ
อุ้ย
เปิดแล้วมันมองได้ใกล้นะ
แม่แก๊สมันมาแล้วคุณแม่แก๊สมันมาแล้ว
ไม่แกเลยเหรอ
ใช่
แล้วคุณรู้ไงเป็นแม่
ก็มัน แม่
เอ้าแล้วคุณรู้ได้ไงเป็นแม่วะ
คุณจะไปไหม
แสดงว่ามีลูกอะดี
ไม่ใช่ผมมองผิดเอง
อ๋อ
ขอโทษ
โอ้ยร้อน
มันไกลหรอกเลยดูผิด ไอ้แก๊สนี่ก็ไล่ตูดแม่ตูดที่แม่
โอ้ยผมก็พอทำช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันนะผมต้องเดินหาเอาอะไรแหละ
คุณในต้นไม้มันแปลกๆนะ เนี่ย ทำไมแก๊สด้วยกัน
ไม่มั่นใจอ่ะก็มันไดโอนแก๊สนี่หว่าแก๊สไม่ถึง <gasps> เออมันตกละวา เออคงวาไม่ทันแล้วแหละคน
เฮ้ย หมูโดนไอ้ตีป้อม
คุณเดี๋ยวตีคมเหรอ คมเป็นทำอะไรผิดหรือเปล่า
อะไรเนี่ยหมู